ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการอุ่นเครื่อง เรียกได้ว่าพ่ายแพ้ทีมชาติจอร์เจียไปแบบระยำหัวใจไปถึง0ประตูต่อ8นะครับเป็นสกอร์ที่แฟนบอลไทยนั้นเจ็บปวดหัวใจไปเหลือเกิน แฟนบอลทีมชาติจอร์เจียไม่พอใจอย่างแรงที่ทัพนักเตะทีมชาติไทยของเรา เลือกนักเตะมาติดทีมชาติโดยไม่ให้เกียรติพวกเขาแม้แต่น้อย ทั้งที่พวกเขานั้นเลือกนักเตะระดับแนวหน้าหัวแถวของทีมชาติของตัวเอง มาเพื่อเจอกับทีมชาติไทยของเรากำพลปฐมอัครกุลนายประตูทีมชาติไทยออกแรงเซฟไปถึง 14 ครั้ง ในเกมบุกพ่ายทีมชาติจอร์เจีย เซฟจนมือแตกมือหงิกมืองอ แต่ก็เสียไปถึง 8 ประตู เรียกได้ว่าเป็นสถิติที่ตัวเขาเองนั้นไม่ค่อยชื่นชอบสักเท่าไหร่ 4 นักเตะหน้าใหม่ที่มีโอกาสลงสนามให้กับทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ปุรเชษฐ์ทอดสนิทยศกรบุรพาเบนจามินเจมส์เดวิดและอาทิตย์เบิร์กวันนี้มันควรจะเป็นวันดีวันศรีอัปมงคลของพวกเขา แต่การโดนไป 8 เม็ด8 ลูก 8 ดอกนั้นทำให้พวกเขานั้นต้องดีใจไม่สุดดีใจไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับเพราะประวัติศาสตร์นั้นเขียนไว้แล้วว่าทีมชาติไทยนั้นพ่ายแพ้เละเทะไปถึง0ประตูต่อ8โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกคลอดออกมาก่อนหน้านี้เป็นปี โปรแกรม AFC แชมเปี้ยนลีกคลอดออกมาก่อนหน้านี้เป็นปี ปฏิทินฟีฟ่าเดย์นั้นคลอดออกมาก่อนหน้านี้เป็นปี แต่เหตุไฉนการบริหารโปรแกรมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยทำไมมันถึงทับซ้อนกันเยี่ยงนี้ หลังจบเกมเฮดโค้ชใหญ่อย่างมาโน่โพกิ้งนั้น ได้สบถข้อความเชิดชูนักเตะทีมชาติไทยของเราว่า เราเองก็คาดหวังว่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ แต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้นักเตะหลายคนที่เราเรียกเข้ามาครั้งนี้เพิ่งได้รับโอกาสลงสนามทีมชาติเป็นครั้งแรก มีนักเตะหน้าใหม่ผลมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่คิดที่จะตำหนินักเตะของเรา ทุกคนที่ลงไปสนามในวันนี้ทำหน้าที่ได้เต็ม 100%แล้ว ทุกคนพยายามเต็มที่แล้ว เราต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้สำหรับเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปที่จะพบกับเอสโตเนีย เป็นเกมที่สำคัญสำหรับผู้เล่นที่ได้เรียนรู้ เพราะว่าเราเจอทีมที่แข็งแกร่งแบบจอร์เจีย เราคุยก่อนเกมว่าจอร์เจียนั้นมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่รวดเร็วเป็นทีมที่ดี ครึ่งแรกเรามีข้อผิดพลาดเยอะมากๆ และโดนลงโทษจากความผิดพลาด เราต้องเรียนรู้กันต่อไป และสุดท้ายนี้ขอให้ทีมชาติจอร์เจียโชคดีสำหรับเกมต่อไปสำหรับเราเองนั้นเราก็จะพยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่เพื่อกลับมาทำผลงานให้ดีในเกมต่อไป ก็นี่นะครับคือข้อความที่เฮดโค้ชใหญ่อย่างมาโน่โพกิ้งนั้นเชิดชูนักเตะของเรานะครับก็ทำไงได้นะครับนักเตะไม่ผิดแฟนบอลไม่ผิดนะครับแต่ผิดคือการจัดการโปรแกรมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับผมเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันนี้ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ รวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับ